ครับ สวัสดีครับ วันนี้ก็พบกับพี่ต่ายอีกแล้วนะครับ ที่ Isuzu King ยนต์สาขาบุรีรัมย์นอกเมือง หาง่ายครับ จะอยู่ใกล้ห้างโรบินสันนั่นเอง แล้วก็โชว์รูมของ Isuzu King ยนต์นะครับ จะอยู่ติดถนนใหญ่ด้วย โดยถนนหลักที่พี่ต่ายอยู่จะเป็นถนนเส้นบุรีรัมย์นางรอง วันนี้นะครับ วันที่เราพบกันก็จะตรงกับวันพฤหัสที่ 23 มิถุนายน พศ 2565 นั่นเองก็ทางทีมงานนะครับมีปล่อยอยู่ 3 คันของพี่ต่ายอยู่ 1 คันนะครับ ก็จะเป็นของน้องนัทนิชานั่นเองจากอำเภอกระสังนะครับ ก็จะมีเอาจริงๆนะจำสับสนอยู่ 2 คัน น้องนัชชานางรอง น้องนัทนิชากระสัง วันที่นัดน้องนัชชามานะครับ ไอเนี่ยโทรไปตาม <laughs> น้องนัทนิชาว่าจะรับรถวันไหน <laughs> นัดกันวันพรุ่งนี้เขาบอกเอา23นะพี่เอาเฮ้ยแล้วที่แต่งจองวันที่ 18 รถใครวะ พอมาดูชื่อโอ้โหคนนี้นัทนิชา คนนี้นัชชา <laughs> สรุปมี 2 ชื่อแหละสับสนนัชชา นัทนิชา นัชชา นัทนิชา <laughs> ไปดูรถนี่แล้วก็จะเป็นเจ้าคันนี้นี่เองนะครับที่พี่ต่ายจะมาถ่ายให้ดูในวันนี้โดยนะครับ เจ้าของรถเนี่ยคือน้องนัทนิชาจากอำเภอกระสังนั่นเองจองไว้เป็นสีเดียวกันนะครับกับน้องนัทนิชาไอ้น้องนัชชาที่อยู่นางรองนะครับรุ่นเดียวกันสีเดียวกันแต่ว่ามันแตกต่างตรงที่ว่าเจ้าคันนี้มันเป็นเกียร์ธรรมดาของน้องนัชชาเป็นเกียร์อัตโนมัติ Cab4 Hilander 1.9 เกรด Z สีขาวมุกโดโรไมเกียร์ธรรมดาราคา 899,000 บาทนะครับเจ้าคันนี้ได้ไฟหน้าแบบ Isuzu Vision by LED กระจังหน้า 2 ชั้นสี two-tone ด้านบนสีเทาด้านล่างสีโครเมียมมีเขี้ยวที่สั้นลง แล้วก็โลโก้ของ Isuzu มันจะเป็นสีโครเมียมรุ่นนี้นะครับเราจะได้ในส่วนของเจ้าตัวไฟตัดหมอกนะครับที่เป็นหลอด LED เช่นเดียวกันพร้อมกับเบ้าไฟตัดหมอกใหม่นะครับจะมาในโทนสีเทานั่นเอง กระจังหน้าที่อยู่ด้านข้างของเขาจะมีการเคลือบเคฟลามาให้ ระบบความปลอดภัยรุ่นนี้ถือว่ามาเต็มมาดีมาครบมากๆนะครับ ABS ถุงลมนิรภัยคู่หน้าเข็มขัดนิรภัย 3 จุดนะครับ5ที่นั่งออกตัวในทางลาดชันลงทางลาดชันนะครับโอ้มันมีมาให้หมดเลยแล้วที่สำคัญนะครับออกรถรุ่นนี้ไปนะครับลูกค้าไม่ต้องซื้อแม็กเพิ่มเขาได้แม็กลายสปอร์ตขนาดใหญ่นะครับตัวนี้มันมีขนาดใหญ่มากถึง 18 นิ้วเลยทีเดียวมาในโทนสีบรอนซ์เงินแล้วก็ยางที่ให้ไปเป็นยางเรเดียนแบบไม่มี ยางในนะครับจากค่าย Bridgestone เบอร์ยางที่ใช้ก็อยู่ที่ 265 60 18 การสะเทือนรุ่นนี้นะครับจะการสะเทือนรุ่นนี้เป็น coil spring นะแล้วก็วงเลี้ยวของเขาจะอยู่ที่ 6.1 เมตรเท่านั้นเอง เราไม่ต้องซื้อในส่วนของเจ้าตัวบันไดข้างเพิ่มนะครับเพราะว่ารุ่นนี้เขามีบันไดข้างมาให้เลยหมากัดกันอีกแล้วนะครับทุกคนมันกัดกันทุกตอนเช้าไม่เป็นไรนะแล้วก็ตัวกระจกมองข้างของเขานะครับมันสามารถปรับแล้วก็พับด้วยไฟฟ้าได้มีไฟเลี้ยวแบบ LED ที่อยู่ตรงนี้ด้วยนะครับเปิดไฟเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาเราก็เปิดนะ ตัวสัญลักษณ์ของ Highlander นะครับมันก็จะมาพร้อมกับตัวโลโก้ที่เป็นโครเมียมนั่นเอง ใบปัดน้ำฝนตัวนี้เป็นใบปัดน้ำฝนแบบ built-in นะก็น้ำมันจะออกจากใบปัดเลยเสาอากาศนะครับออกแบบให้มีความสั้นแต่ว่ารับสัญญาณได้ชัดเจน คันนี้นะครับตกแต่งเรียบร้อยแล้วตัวกันสาดนะครับมีสัญลักษณ์ของ Isuzu D-Max นะครับก็ติดตั้งให้เรียบร้อยแล้วกัน มันเริ่มกัดกันดังขึ้นมากๆแล้วทุกคนนะครับก็ถือว่าเป็น sound effect แล้วกันเนาะตัวนี้นะครับจะมีสัญญาณกันขโมยมาให้นะครับก็ถ้าเราเปิดปิดวิธีมันก็จะดังเลยนะ ตัวจานรองมือเปิด ก็ถูกติดตั้งมาให้นะครับมันเข้ากับเจ้าตัวชุดโครเมียมอยู่ตรงมือเปิดของเขามันจะมีรูกุญแจให้เสียบไขด้วยนะ กระบะ liner นะครับพี่ต่ายก็จัดการติดตั้งให้เรียบร้อยนั่นเองลูกค้าไปก็ไปใช้งานได้เลย อีกหนึ่งอุปกรณ์นะครับที่ให้มารุ่นนี้ก็จะมีไล่ฝ้าที่กระจกด้านหลังมาให้ด้วย อันนี้ก็จะเป็นสติกเกอร์มหามงคลนะครับว่าจะเปลี่ยนใหม่ก็ไม่ได้เปลี่ยนไฟเบรกดวงที่3นะครับก็ถูกติดตั้งไว้บนหลังคานั่นเอง มันทำให้รถด้านหลังเห็นเราได้ชัดเจนเวลาที่เราเบรกมันเห็นได้ไกลมากๆนะทำให้เขาเบรกทันไม่ตำท้ายเรานั่นเอง อันนี้มันจะมาพร้อมกับเจ้าตัวแม็ก 18 นิ้วเช่นเดียวกันนะครับด้านหลังแต่ว่าตัวระบบเบรกของเขาปิกอัพมันจะเป็นดรัมเบรกนะครับจะเป็นของ Isuzu เราส่วนด้านหน้าก็จะเป็นดิสเบรกเจ้าตัวเชสซีขนาดใหญ่นะครับแข็งแรงบรรทุกได้เขาเรียกว่าแข็งแรงทนทานมีความปลอดภัยเวลาบรรทุกก็รับน้ำหนักได้ดี เวลาเกิดเหตุไม่คาดฝันนะครับเจ้าตัวเชสซีก็จะรับหน้าที่ในการดูดซับแรงกระแทกนะครับลด แรงกระแทกให้มันน้อยลงนะครับก่อนที่มันจะเข้าไปถึงห้องโดยสารนั่นเอง แล้วก็ระบบการสะเทือน อันนี้ก็จะเป็นช่วงล่างของเขานะนี่ นะครับระบบการสะเทือนของเจ้าตัว Cab4 Hilander 1.9 เกรด Z เกียร์ธรรมดาคันนี้ มาพร้อมกับเจ้าตัวแหนบนะครับที่ตำแหน่งการวางของมันเนี่ยถูกวางไว้บนเพลานะครับแล้วก็แหนบมันใช้เพียงแค่ 3 แผ่นเท่านั้นเองเราสังเกตดูนะครับด้านบนมันจะยาวที่สุด เพราะว่าเวลาวิ่งรถเปล่ามันจะทำหน้าที่ในการรับน้ำหนักนั่นเอง ถ้าน้ำหนักเพิ่มมากขึ้น 2 3 นะครับที่อยู่ตำแหน่งถัดไป มันก็จะช่วยในการรับน้ำหนักนั่นเอง หรือว่าที่เราคุ้นๆชื่อในชื่อของแหนบบรรทุกนั่นเอง ตัวไฟท้ายของเขานะครับรุ่นนี้ก็รมดำแล้วก็ไฟท้ายของเขามันจะมาพร้อมกับไฟท้ายแบบ LED นะครับทั้งไฟเบรกไฟท้ายเป็น LED หมดเลยนะ ชุดกันชนท้ายนะครับตัวนี้ built-in แบบเข้ารูปเลยนะก็โอ้ฮือฮามากๆเลยนะใครเห็นก็ชอบนะกันชนท้ายรุ่นนี้แล้วก็นะครับเขามาพร้อมกับมือจับที่เป็นโครเมียมตัวนี้มีกล้องมองหลังมาให้ด้วยนะครับก็เพิ่มความปลอดภัยและก็ความมั่นใจความสะดวกสบาย เวลาที่เราต้องถอยจอดนะครับไม่ว่าจะเป็นที่แคบหรือที่กว้างก็เถอะมีกล้องให้เราเห็นข้างหลังก็สบายใจ แต่อย่าลืมมองกระจกข้างด้วยนะครับเอาอันนี้ก็จะเป็นภายนอกโดยรวมของเจ้าตัว Cab4 Hilander 1.9 เกรด Z สีขาวมุกโดโลไมต์นะครับราคา 899,000 บาท เดี๋ยวเราไปแอบดูภายในของมันบ้างสักเล็กน้อยนะครับว่าภายในของมันจะเป็นยังไง ก่อนจะไปดูภายในนะครับเราก็มาบอกราคาเงินดาวน์เขาก่อนดีกว่าคันนี้นะครับ 899,000 บาท ดาวเริ่มต้นอยู่ที่ 46,000 บาท ผ่อนเดือนละ 13,300 บาทโดยประมาณนะ84 งวดเงื่อนไขแคมเปญก็สามารถทักมาถามเพิ่มเติมได้ อันนี้ก็จะเป็นบริเวณแถวประตูด้านหลังของเขานะครับ มีการบุนุ่มมาให้ทุกบานเลยนะ เวลาที่เราจับเราสัมผัสเนี่ยนะครับ จะสังเกตถึงว่าโอ้โหมันนุ่มมากๆนุ่มมากๆโอ้ยิ่งใช้หลังมือจับยิ่งนุ่ม สวิตช์ควบคุมกระจกไฟฟ้ารุ่นเกรด Z นะครับ มันจะมาพร้อมกับสี ดำเงาหรือว่าดำ Piano Black นั่นเอง อุปกรณ์อำนวยความสะดวกอย่างอื่นที่ให้มาก็ได้แก่นะครับ เจ้าที่ใส่ขวดน้ำขนาด 1.5 ลิตรนั่นเอง ระบบความบันเทิงนะครับ ตัวนี้มันมาพร้อมหน้าจอ 7 นิ้ว เดี๋ยวจะพาไปดูนะ แล้วก็ลำโพงที่มีขนาดใหญ่มากถึง 4 ตัวนะครับ แล้วก็ surround sound ด้านบนอีก 2 ตัวนะครับนั่นเอง แล้วก็ตรงแถวบริเวณคอนโซลหน้าก็มีอีก 2 ตัวนะครับ ก็ 8 ตัวทั้งหมดนะ อันนี้ก็จะเป็นชุดยางปูพื้นเข้าชุดในรุ่นเกรด Z นะครับ ถ้าเป็น 4 ประตู ไม่ว่าจะเป็นตัวเตี้ยหรือตัวสูงนะครับ ก็จะมีเจ้าตัวแอร์ด้านหลังมาให้ด้วย ที่ชาร์จแบตเตอรี่ก็มีมาให้ เมื่อเรานะครับมาสังเกตดูบริเวณภายในห้องโดยสารที่เป็นตอนที่2เนี่ย เดี๋ยวพี่ต่ายให้ดูเลยแล้วกัน มันมีความกว้างนะครับ ความหรูหราไม่แพ้กับรถเก๋งที่มีขนาดใหญ่ แล้วก็ราคาแพงๆเลยทีเดียว ทั้งที่จริงเนี่ย โอ้โห ใครจะเชื่อว่าเป็นปิกอัพ4ประตูนะ เห็นภายใน อันนี้ก็จะมาเอา <laughs> มันคุมมาอีก 2 อัน แล้วอีก 2 อันทำไมไม่เอาออกว่าไม่เป็นไรนะครับ ก็ตัวนี้หมอนรองศีรษะจะมีมาให้ทั้ง 3 ที่นั่งเลยนะครับสำหรับผู้โดยสารที่อยู่ด้านหลัง อันนี้เดี๋ยวพี่ต่ายเอาลงก่อนนะครับ ถ้าไม่มีคนนั่งเดี๋ยวมันจะไปกรีด มันจะมองกระจกด้านหลังยาก ส่วนเบาะที่ให้มานะครับ ก็จะเป็นเบาะหนังลายสปอร์ตนะครับของปี 2022 เลยนี่โอ้สุดยอดจริงๆนะครับ เข็มขัดนิรภัย 3 จุดมีมาให้ทั้ง 3 ตำแหน่งนะครับ 3 ท่านเลยที่นั่งของผู้โดยสารด้านหลังนั่นเอง ทีนี้เราไปดูด้านหน้ากันบ้างนะครับ โอเคและแผงข้างประตูนะครับ บุนุ่มนะครับ ให้ความสัมผัสที่นุ่มนวลเช่นเคย ตัวสวิตช์ควบคุมกระจกไฟฟ้าของผู้ขับขี่ตัวนี้เราสามารถควบคุมได้ทุกบานเลยนะ ที่ใส่ขวดน้ำมีมาให้ลำโพงด้านใหญ่ลำโพงขนาดใหญ่ก็มีมาให้เช่นเดียวกัน และทีนี้นะครับ ที่พี่ต่ายชอบนะครับก็จะเป็นในส่วนของเจ้าตัวเบาะคู่หน้าของเขานี่แหละเขามาพร้อมกับเบาะทรงสปอร์ตนะครับที่สำคัญมันเป็นเทคโนโลยีมาพร้อมกับเทคโนโลยี Coolmax นะครับช่วยลดการสะสมความร้อนเวลาที่เราต้องนั่งเป็นเวลานานๆอีกด้วยในตัวเกรด Z นะครับรุ่นนี้สามารถปรับระดับเบาะให้มีความสูงความต่ำนะครับเลื่อนเข้าเลื่อนออกได้มันทำให้เข้ากับสรีระของผู้ขับขี่เขาเรียกว่า ทุกเพศทุกวัยตัวเตี้ยตัวสูงตัวยาวขาสั้นขายาวมันสามารถตอบโจทย์ได้อันนี้ก็ขอใช้คำพูดที่มันง่ายๆให้เข้าใจได้แบบง่ายๆเลยแล้วกันนะครับแล้วทีนี้เดี๋ยวเรามาดูเจ้าตัวพวงมาลัยรุ่นเกรด Z นะครับมันจะมาพร้อมกับพวงมาลัยที่ ทรงสปอร์ตนะครับมันเป็นพวงมาลัย3ก้านพร้อม multifunction นั่นเองหุ้มด้วยหนังนะครับเราสามารถควบคุมความเร็วของตัวรถได้จากพวงมาลัยก็คืออยู่ฝั่งขวาแล้วก็สามารถควบคุมระบบความบันเทิงของตัวรถที่อยู่ฝั่งซ้ายของพวงมาลัยได้นะครับสั่งงานด้วยเสียงได้ด้วยนะเวลาที่เราเชื่อมต่อโทรศัพท์แล้วเราก็สามารถกดสั่งได้หรือว่าเวลาพูดอะไรเงี้ยก็ตรงนี้นะครับมันทำหน้าที่เป็นไมค์นั่นเอง ตัวกุญแจของเขามาพร้อมกับกุญแจรีโมทนะครับแล้วก็มี Immobilizer มาให้ด้วยบริเวณแผงคอนโซลด้านหน้ามันมีการบุนุ่มมาให้หน้าจอ 7 นิ้วนะครับทำงานพร้อมกับกล้องมองหลังนั่นเองเวลาเราเข้าเกียร์ถอยหลัง พวกสมาร์ทโฟนรุ่นใหม่ๆนะครับตระกูล Android หรือว่าตระกูล iOS มันก็สามารถเข้ากับหน้าจอตัวนี้ได้ อันนี้ก็จะเป็นบริเวณแอร์ของเขานะมาพร้อมกับฟิลเตอร์ที่สามารถกรองฝุ่น PM 2.5 ได้ แล้วก็ในตัวเกรด Z พี่ต่ายชอบมากๆ หัวเกียร์ของมันเนี่ยหรือว่าหัวกระปุกเกียร์ของมันเนี่ยมันจะมีการเคลือบอะคริลิกให้ด้วย แล้วก็มีแผนผังตำแหน่งเกียร์ทำให้เราเห็นได้แบบชัดเจนเข้าเกียร์ได้ง่าย แล้วเกียร์มันสปอร์ตมากๆด้วยสั้นกระชับเข้าเกียร์ง่ายฐานเกียร์หรูหรามากๆนะครับมีการบุนุ่มมีการบุหนังให้นะครับหุ้มหนังซีดแล้วก็มีการก็เรียกว่าฐานเกียร์ของมันเนี่ยมีตัวสีดำเงาหรือนำ Piano Black ไอ้ตัวนี้มันเป็นตัวช่วยลงทางลาดชันนะลืมบอกแล้วก็ด้านข้างนะครับบริเวณที่พักแขนก็มีบุนุ่มมาให้ด้วย อันนี้ก็จะเป็นภายในของเจ้าตัว Cab4 Hilander 1.9 เกรด Z เครื่องยนต์นะครับก็ไปดูกันรุ่นนี้นะครับไม่มีเครื่องยนต์ 3.0 ให้เลือกนะยกเว้นเจ้าตัว V-Cross นู่นนู่นนู่นไอ้พวกตัวต้นเหตุไอ้พวกตัวปัญหานู่น <laughs> เฮ้ยเนาะแก เอาเครื่องยนต์ของเขานะครับมาพร้อมกับเครื่องยนต์ 1.9 ในเจเนอเรชันที่ 2 แล้วตัวเครื่องยนต์ตัวนี้นะครับมีความไว้วางใจได้เป็นอย่างมากเลยทีเดียว เพราะว่าเขามีการปรับแต่งนะครับชิ้นส่วนต่างๆ จนมาเสถียรมันคงตัวแล้วนะก็เพราะฉะนั้นในเรื่องความประหยัดน้ำมันแข็งแรงทนทานก็ตามจากแบบฉบับของ อีซูซุแหละเขาคือผู้นำอย่างแท้จริงนะครับ 1,900 ซีซี 150 แรงม้า 350 นิวตันเมตร โอ้โห มหาศาลเลยทีเดียวอ่ะเสียงเริ่มไปแล้วก็ ตอนนี้เดี๋ยวพี่ต่ายจะไปถ่ายรูปรถคันนี้ไว้ให้น้องนัทนิชานะก็เดี๋ยวเวลาเขาส่งมอบรถไปใช่ไหมเราก็จะส่งรูปให้เขาก็ขอให้ FC ทุกท่านลืมบอกเด้อไม่อยู่ พรุ่งนี้มะรืนนี้ก็กลับอีกทีวันอาทิตย์นะครับไปทริปคาราวาน V-Cross ที่จังหวัดนครนายกก็เดี๋ยวถ่ายบรรยากาศให้ดูแล้วกันส่วนใครจะดูรถรุ่นต่างๆก็เดี๋ยวเป็นอาทิตย์ถัดไปนะครับโอเคก็ขอให้ทุกท่านสุขภาพร่างกายแข็งแรงรวยๆเฮงๆไม่เจ็บไม่จนเดี๋ยวพบกับพี่ต่ายใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย เอามันมาอีกแล้วมาอีกแล้ว เนี่ย มันจะมีไอ้ตัวที่อยู่ข้างในแล้วไอ้พวกนี้ก็อยู่ข้างนอกแล้วมันก็จะออกมากัดกันเนี่ยเฮ้ยเอาไป